ใส่ครบแล้วเหลือแต่ใบมะกรูดอะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ ลาบเนื้องัว ซื้อเนื้องัวมาครึ่งโลสิมาลาบพี่น้องเอ้ย นี่แหละ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ฟักแหลกๆแบบบ้านเฮาแหละพี่น้อง นี่แหละครึ่งโลส่ำนี้แหละพี่น้อง 100กว่า ฟักไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เขียงน้อยโพด
ลาบเองพี่น้องเขียงบ่ใหญ่ ฟักก่อนพี่น้องฟักแหลกๆเนี่ย เอามาลาบเองเลยมื้อนี้ ลาบกินเองพี่น้อง ครึ่งโลก็พอละ นี่แหละครับ อันนี้สิจุ อันนี้ลาบฟักลาบ นี่พี่น้อง ฟักแหลกๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องมาลาบนี่เคียงเฮาพี่น้อง ผักชีใบมะกรูดบักนาว นี่แหละ หลายอย่างอยู่ ทางพุ่นก็เป็น ข้าวคั่วอิหยังเนาะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง มายามมากินนำกันเด้อพี่น้องแดงครึ่งสดๆพี่น้องอันนี้ก็ บักผ้าขี้ริ้วพี่น้อง ซอยเอาบ่ได้ฟัก ซอยแหลกๆอะพี่น้อง ฟักแล้วได้ทำการลาบพี่น้อง นี่ฟักแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาลาบกันพี่น้อง พริกพี่น้อง พริกผง คันมักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อพี่น้องคันผู้ใดมัก เอาส่ำนี้ก่อน ข้าวคั่วนี่พี่น้องคั่วใหม่ๆ นี่ คั่วใหม่ว่าหั่น คั่วแล้วก็ตำเอง ใส่ลงไปหลายแซ่บพี่น้อง โอเค น้ำปลาพี่น้อง มักเค็มก็ใส่หลายบ่มักเค็มก็ใส่น้อยๆก่อน ต่อด้วยชูรสพี่น้อง อันนี้แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้อง หัวดีพี่น้อง คันมักขมก็ใส่หลายบ่มักขมก็อย่าใส่หลาย อันนี้ก็ผักลงมาแล้วพวกผักชีหยังพี่น้อง ทางเดี๋ยวรอใบมะกรูดกันพี่น้องไอ้ใส่ครบแล้วคนๆไว้ท่าเอากัน ใส่ครบแล้วเดี๋ยวถ้าใบมะกรูดอะพี่น้อง พี่น้อง โอ้ หอมหอมพี่น้องปานบุญ แต่งงานเอาโลดพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นมีไผเอาแล้ว
ไหนเนาะ
เอ้า มันเสียเงินเขาบ่เอาเงิน
พริกลงอีกหน่อยกันพี่น้อง
เอามันเสียเงิน โอ้ยบ่ลดหามดอกไว้ซื้อเอาไปพันจังเดียว โอ้ยแอบออก บ่ เอามีคนไปเอาอยู่มันเสียเงินมาเลย
เดี๋ยวพี่น้องซิมเอ้าเดี๋ยวไปซิม ลืมบักนาวพี่น้อง เดี๋ยวซอยผักใส่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวก็บักนาวเดี๋ยวบักนาวพี่น้อง โอเค เนี่ยจังบักนาวมา นาวมาก่อน พี่น้องหน้าตาเป็นไงพี่น้อง รสชาติได้แล้วเหลือบักนาวพี่น้อง นาวใส่อีกหน่อยก็โอเคเลย เผ็ดพอดีแล้วพี่น้องเหลือบักนาว ใส่บักนาวก็ แต่ว่า ลงมือกินได้อะพี่น้อง นาวพี่น้องนาวใส่กันจักหน่อย สามอัน สามเปียงพี่น้อง คนเข้ากันกับ โอเคเลยพี่น้อง กินได้ แซ่บ ชิมกันพี่น้อง โอเคพี่น้อง สุดยอด ลาบแล้วแล้วมากินนำกันพี่น้องเนี่ยละ มาพี่น้อง เนี่ยสุกก็มีพี่น้อง ลาบสุก มาพี่น้อง สุกอยู่ข้างล่างดิบอยู่ข้างเทิงนะพี่น้อง ลาบเองมื้อนี้ แบ่งออกไปให้ เขาเจ้าเนาะ นะพี่น้อง นี่พี่น้อง ผักอันนี้กินกับแซ่บ แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้อง บางคนก็ว่าหอมบางคนก็ว่าขิว สุดยอดเลย ลาบเอง โดนๆกินก็แซ่บครับพี่น้องลาบงัว คิดอยากเด้อพี่น้องยังกิน แซ่บ โหระพาหวานแห้ง หอม เอา ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ไม่ฮ้อนๆ ตุยนี่เข้าไป เสียงเลยเยี่ยมมาก
เอา เหลือบ่เหลือแม้ไอ้ผักเลยไอ้จานลาบ หมด พอยางผ่านไปไหวอิ่มบ่เขา
เออ แซ่บอยากให้มาลอง บ่ได้ใส่ตับ ต้นเนี้ยกับผักขี้ริ้วพี่น้อง ตับบ่ โอ้ยผักอันนี้หอมอีหลีว่ะพี่น้อง เข้ากันนะ เนี่ย หอมหอม ลางคนก็ว่าขิวเลย ผักหยังวะ ผักหยังวะ
ผักหนอก
ผักหนอกพี่น้อง
ภาษาลาวเด้
ภาษาไทย
ไทยเอิ้นใบบัวบก
คนไทยเอิ้นใบบัวบกครับ คน อีสานเอิ้นผักหนอก
กินเบิ่ง มันบ่เผ็ดหรอกกินไปก่อน
ตุ้ยมันคำนี้ครับ ตามเออ ตัว เรื่องมัน พริกสดไม่ออก เรื่องมันพริกสดมากินครับ ใช่ป่ะ ใบบัวบกเนาะ แซ่บอีหลีว่ะพี่น้องเอ้ย ลาบเองเนาะ ชิมก่อน
ไม่ยังไรเดี๋ยวบอกไทย
เจียงน้ำผักพี่น้อง เดี๋ยวตลาดสวยเรา โอเคพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ ส่ำนี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ เยี่ยมพี่น้อง